สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม ขออภัยที่พี่น้องเด้อนั่งเสียงลมพี่น้องครับมันกันโกงนะครับเนาะ มื้อนี้ลมแห้งพี่น้องครับลมแห้งอีหลายนะครับเนาะ อาจจะมีเสียงลมขัดกองนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับเด้อ วันนี้บ่าวหนุ่มพามาเมืองงัวของป้าบ่าวหนุ่มนะครับผมเป็นป้าแท้ๆนะครับเนาะ เป็นพี่สาวของพ่อนะครับผม วันนี้พามาเมืองงัวแฝดนะครับเนาะ งัวแฝดแม่สาวนะครับผม นี่นะครับแฝดนะครับผมฝาแฝดนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นพี่สาวเพิ่นนะครับผม พ่อแม่เพิ่นนะครับป้าเพิ่นขายแล้วนะครับเนาะ ขายไปโดนเตือนแล้วพี่น้องครับ นี่พามางัวแฝดนะครับผมแล้วก็สิมาเว้านะครับผมมาเว้านะครับ เกี่ยวกับงัวแฝดนะครับเนาะ มีหลายๆคนนะครับผมเพิ่นว่านะครับเนาะ ว่าหนุ่มไปเมืองมานะครับผมไปศึกษามานะครับเนาะ หลายๆถัดหลายๆคนเพิ่นว่านะครับผมงัวแฝดนะครับผม สิเป็นงัวหมันซะส่วนหลายนะครับเนาะ สิให้ลูกยากนะครับเนาะ แต่บ่าวหนุ่มก็สิมาเว้ามึงว่า มันให้ยากอีหลีบ่พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแฝดตัวแม่นะครับผม สองตัวนะครับเนาะ เป็นงัวแม่สาวไก่สิสมพี่น้องครับ ปีกว่าแล้วนะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าแม่นี่นะครับผมขึ้นนะครับรอบนึงนะครับ แต่หากบ่ทันได้สมนะครับเนาะ กามันจริงหรือเปล่านะครับว่างัวหมันนะครับงัวฝาแฝดนะครับผม สิสมติดยากนะครับเนาะ ส่วนหลายสิเป็นหมันนะครับผม กะบ่าวหนุ่มว่านะครับในส่วนตัวนะครับผมบ่าวหนุ่มว่าบ่เกี่ยวนะครับเนาะ คือจังคนพี่น้องครับคนฝาแฝดนะครับผมก็ยังมีลูกได้นะครับผม มีลูกได้นะครับเนาะ หรือว่าอาจจะเป็น ถ้ามีส่วนนะครับเนาะก็สิมีส่วนหน่อยพี่น้องครับส่วนหน่อยนะครับที่มันสมติดยากนะครับเนาะ อาจสิเป็นด้วยเหตุผลทางพันธุกรรมนะครับทางพันธุกรรมไม่ดีนะครับ งัวฝาแฝดอาจจะเป็นงัวเลือด เรียกว่าเป็นยีนด้อยนะครับเป็นพันธุกรรมด้อยนะครับเนาะเป็นยีนด้อยนะครับผม ก็อาจสิมีส่วนนะครับผมแต่บ่าวหนุ่มมองว่านะครับ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูการดูแลการจับสัตว์นะครับเนาะ เฮาจับสัตว์เป็นนะครับผมจับสัตว์ถึงช่วงนะครับผม การเลี้ยงดูดีนะครับเนาะการเมืองเป็นนะครับผมเป็นนะครับมันก็ มีเปอร์เซ็นต์การติดง่ายนะครับผม ถึงสิมีส่วนนะครับผมว่างัวแฝดสมติดยากนะครับเนาะ ก็อาจจะเป็นส่วนน้อยพี่น้องครับอาจจะเป็นส่วนน้อยนะครับผม บ่าวหนุ่มมองว่านะครับมองว่าก็ เห็นหลายๆตัวนะครับเนาะเพิ่นเห็นมานะครับผมก็เพิ่นก็สมติดอยู่นะครับเนาะ สมติดอยู่ครับแต่ว่าแม่สาวสองตัวนะครับเนาะเพิ่นก็บ่ทันสมพี่น้องครับถ้าลุงเพิ่นสมนะครับป้าเพิ่นสมนะครับผมบ่าวหนุ่มสิมาอัปเดตมาใหม่นะครับว่ามันติดหรือบ่ติดนะครับเนาะ ก็สิได้ฮู้กันนะครับผมบ่าวหนุ่มก็ บ่ค่อยมีข้อมูลด้านนี้ปานใดนะครับเนาะก็ศึกษามาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมทาง YouTube นะครับเนาะ เพิ่นก็ว่างัวหมันนะครับติดยากนะครับเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งกันพี่น้องครับว่าถ้าเพิ่นได้สมแล้วนะครับเนาะ สิมีโอกาสติดบ่นะครับผมแต่ว่า แม่นี่ขึ้นแล้วนะครับเนาะขึ้นเรียบร้อยนะครับยังบ่ทันได้สมนะครับ ป้าบ่าวหนุ่มบ่ครับ ไถนาปลูกพริกอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้อยู่บ้านป้านะครับผม โอ้ สามตัวนี้เป็นงัวแม่เดียวกันนะครับเนาะ ตัวพุ้นพี่สาวนะครับ พี่สาวใหญ่นะครับ สองตัวนี้น้องสาวนะครับ ฝาแฝดนะครับเนาะ แม่เพิ่นขายไปแล้วนะครับ แฝดสาวนะครับ ท้องทีเดียวได้สองตัวนะครับผม <laughs> โย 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 อีหล่า โย โย นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวพี่น้องครับ ลมแฮงนะครับผม ลมเย็นนะครับเนาะ อาจสิมีเสียงลมเข้ากล้องนะพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ พี่น้องครับ พามาเว้าสู่กันฟังนะครับ ในส่วนตัวผมคิดว่างัวหมันนี่ก็ ว่างัวฝาแฝดนี่บ่เกี่ยวนะครับเนาะ ถึงมีผลนะครับผม ก็มีผลในส่วนหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นนะครับ อาจจะเป็นพันธุกรรมด้อยหรือว่ายีนด้อยนะครับ งัวฝาแฝดนะครับเนาะ เฮ็ดให้มีเปอร์เซ็นต์การติดลูกยากนะครับผม แต่ว่าก็ถ้าเฮาเลี้ยงดูแลดีนะครับผม จับสัตว์เป็นนะครับเนาะ มันก็มีโอกาสติดหลายคือเก่าพี่น้องครับ ผู้ใดมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเนาะ เกี่ยวกับงัวแฝดนะพี่น้องครับ ก็ลองคอมเมนต์นะครับผม บอกบ่าวหนุ่มเลยนะครับ บ่าวหนุ่มสิได้เอาประดับความรู้นะครับเนาะ สิได้เอามาศึกษาต่อนะครับผม ผู้ใดมีข้อมูลก็ฝากนะครับผม คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า เป็นจั่งใดนะครับเนาะ และผู้ใดมีงัวแฝดนะพี่น้องครับ ลองมาแชร์ดูพี่น้องครับว่างัวแฝดเจ้าติดบ่นะครับ <laughs> ลองแบ่งปันข้อมูลนะครับเด้อ นะครับ โอเคแล้วครับผม พ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ